คิดเห็นใจแฟนไม่อยู่บ่ ผู้สึก ถือว่าคะ ขอโทษค่ะ
อีอีลาลองถึกแล้วนักดนตรีเล่นมาถึกนะครับ
ไอ้เน็ก เน็กบอกนะ
ขอโทษค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
ข่อยคะแต่เนี้ยอายเลย
สองพี่น้องนี่ไปด้วยกันได้เลยเขาไม่ทิ้งกันจริงๆ
ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
ว่าจือบอจือบอหัวใจ
เจ็บก็ยังออกมาอยู่
ฟังฟังได้ก่อน ฟังได้ก่อนว่าหัน
ฮะ
เจ็บก็ยังออกมาอยู่ที่น้องมา
ครับเจ็บกันยังออกมาโยกัน
อันอันมา
คันคันไอ้บออกมาอีหลาสิลองถือกเนื้อบ่บางเก